ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาตามหาพระลึกลับนะผม อ่าใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับ เราตามจนพบนะครับ ปู่ลึกลับนะครับผมอ่ะมารับชมรับฟังแนวทางจากปู่ลึกลับกันครับผม
สอบถามไอ้เรื่องประวัติกุฏิหลังนี้ไหมค่ะ
พุทธใดล่ะ
กุฏิที่ปู่จะพามาเอาเลข
อันนี้พุทธนี่หลวงพ่อหลวงชีพขาว เพิ่นเป็นใน ตาปะขาว ตะกี้เพิ่น ดูดีนะเพิ่นเป็นคนพิการ ตาบอดมาทำมาแข่งตะกี้เขานี่ โอ้ยรถความรถยังนี่ผมเป็นยังแล้ว
โอ้
ทำมาแข่ง เขา ตายแล้ว
สายไฟมัน
หน้าภาพแล้ว
โอ้เพิ่นมรณภาพแล้ว
เพิ่นเป็น น้องชายผู้เครื่อง เป็นน้องชายเขา
อืมจอมปลวกขึ้นบ่ค่ะ
เออ บ่บ่เคยผ่านมาแตะเก่า
โอ้มาเอาอยู่นี่บ่เคยพลาดจักเทื่อ
แม่นตะกี้เสาอยู่หั่น
โอ้
มาเป็นเลี้ยงเสาเลี้ยงเสาเลี้ยงบ่เบิด
อืม
เขาเลยจม เป็นมาวันนี้เขาเลยหลุย เขาเลยบ่ให้เอาสาดมา
ขึ้นไปเอา
เด้อ
ย่างด้วยด้วยไม่เห็น
เด้อ
เอานี่บ่
เอานี่ละ บ่เคยผ่านเลยนะ บุญที่จริง
ปูนี่บ่ปู
เอาปูบางปูจะนั่ง
มองได้ล่ะ
มองต้นก็ปวกนี่ แต่ถ้าใส่ของนั่นน่ะ อืม
ไม่ยังล่ะ
มันบ่ได้ถูก
ตาอยู่นี่บ้านอยู่นี่แม่นบัด อืม อืม
ของเรา
แม่น เช่นหอมบ่ครบต้น เออลูกหลานมาขอเบิ่งตัวดวงตัวดี เจ้าที่เจ้าฐานน้ำพญาไม่ใหญ่ผู้ที่จะสองสถิตใน เคหสถาน ในภูมิที่สถานนี่ เห็นมาบอกเพิ่นเพิ่นมาขอ แล้วเพิ่นว่าตหมานมีน้ำหมามาไหลเข้ามาหาดอกพญาไม่ใหญ่ก็ดี เออ เอา เอาไปจุดนะ จุดคนละดอก ไป สิมาหามาหมันมาไหนดอก มาให้ตัว ว่าเด้อ มันแม่น บ่ได้ดอกบ่ติดดอก ติดบ่ดอกเนี่ย รุ่นละที่จริง เยอะ จะไม่ยังพระโพธิตัมบังโลตุสุวังโส ชี ดิชิมสาธุสาธุ ปานิมนาทานังมา ขอขันหากันแปด ขอเบิ่งเลขตัวหลอกตัวดี น้ำปุญญมีเงผู้ยาตายาย ตัวตีเจ้าฐานผู้ชิงตอกตัวทิศ ในที่หาสถานทั้งสี่ทิศ เอา โอเชียเนาะ โอเชียมีสอนบ่
ช่วยมาสอนค่ะ
เอาโอเชีย สัพเพกาเมจารุเปชิริสิกลตเตจันตาริเชวิมาเน อิเปรัตเทจะคเมตรุวนคาเนชิหาวาตุหิเชติ ภุมมาจายันตุเทวชระตลวิสเมยะกกันตปนาคา ทิตันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาตโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกโลยัมหทันตา ธัมมสวนกโลยัมภทันตา ธัมมสวนกโลยัมมตันตา สาธุอาตมามาขอบัง ตัวดวงตัวดีนะ เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าพ่อเจ้าแม่นี่ล่ะ เมื่อหลวงปู่หลวงตาตาหอกตาหอมก็ดี สิ่งเถอดอกสถิตไม่เชื่อหาสถานในสิ่งที่ที่แย่ อืมมาขอเบิ่งเอฟซีเพิ่นว่าอยากได้ตัวดีซั่น สิไปเพื่อเผยแพร่ซั่น เผยแพร่กันหมานใครว่าหมาน บ่หมานก็ว่าบ่หมานเนาะ เออ อิตาติยังบุพมจตีผู้อยู่มิใช่ผู้ขอมิโชคอิติสุโตหลังพุทโธนะโมพุทธะ จัปปะวิภคาพระผู้มหาเทวาจัมมามิหังพุทธมิตังธรรมมิตังสังฆมิตัง พระเมโทนีพระนางของข้าวคำดินขยุคำเออเย็บซี่มาขอเรียก อิตะมัตยังพระพุ่มเจ้าทีผู้อยู่ไม่ใช่ผู้ขอมิโชค อิติสุโตหลังพุทโธนะโมพุทธะ จัปปะวิภคาผู้มหาเทวาจัมมามิหังพุทธานิมิตังธรรมมิตังสังฆมิตัง พระเมโทนีมันนั่งข้าวคำดินอยู่คำตีกิน เออลงมาเป็นสักขีพยาน มาโอสิวังพลังจิติแล้วทางสีดังทางจิติ เรื่องของเรือผ้าเรือป่าเรือปืน เออเอามารวมกัน ขอเบิ่ง ตัวดี อืม แม่นแม่น มันตะหมันมันมีแนวมาหาดอก เออ ก็ให้มัน อืมมันตะแม่นจะเป็นตัวเพิ่น อืม สิได้สำนีแล้วบ่ได้หรอก เดือนมันหยุดเลยพวกนี้ เดือนแตกแล้ว แตกแล้ว เดือนบ่จำเดือนบ่จวด ขาดเดือนบ่จำ ขาดสิเทือนสิแตก
ให้อยู่ในขันเลยสามตัวเนาะจ้ะเนาะ
หกสี่
ตัวใดแน่ค่ะปู่
หกสี่
หกสี่
หกสี่ตัวเดียว
อืมหกสี่
อืมเพิ่นให้เพิ่นให้แค่สองตัวบ่ปู
แม่หกสี่
ตัวที่สามคืออยู่ทางนอกเนาะค่ะ
ตัวที่สามนั่นเนาะ
อืม
ถ้าร่วมกันเป็นตัวใดค่ะ
หนึ่งหกสี่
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 หนึ่งหกสี่ครับเด้อ
อืม หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่ให้อยู่ในขันสองตัวเทียเดียว
อืม เพิ่นให้เท่านั้น
เออแล้วอันบัดที่เนียน กุดหมองนี้เป็นจังใดความเป็นไปมาปู
ใส่
อยู่กุดที่เฮามานั่งอยู่ตอนนี้ล่ะ
อันนี้มันหลวงตาหอมเพิ่นเป็นห่มชีผ้าขาว
โอ้เพิ่นเป็นกุดชีผ้าขาวเนาะค่ะเนาะ
ชีผ้าขาว เพิ่น บวชเมื่อบนหน่อยๆเพิ่นบ่ได้บวชเพิ่นถือศีลแปด
อืม
อืม
เพิ่นถือศีลแปดแต่ว่าเพิ่นให้ถือมาสูงวดแม่นบ่ค่ะ
อืม แต่บ่บ่เรียกตัว
บ่
หลวงปู่หอมแต่บ่บ่เรียก
บ่อืม
แม่น แต่ว่าบ่เรียก
ตีตัวหนึ่งปูตีเป็นหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
แม่นตีเป็น
จ้ะเลยร่วมกันก็เลยเป็นหนึ่งหกสี่เนาะค่ะเนาะ
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่ค่ะ
หนึ่งหกสี่
สามตัวเพิ่นให้สามตัวเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่น
แต่เก่าขันมีคนเคยมาขอนี่คือบ่พลาดแม่นบ่ค่ะปู่
แม่นบ่เคยผ่าน
โอ้ค่ะเฮาได้บนได้บาบ่ค่ะ
ก็จังซี่ล่ะได้บานคนนี้คนหมานจังซี่แล้วเขาก็มานั่นน่ะแจ้แล้ว
โอ้ขันได้เขาต้องเอามาเนาะปูเนาะ
แม่นต้องมาแจ้เพิ่นดิ
อันนี้
ต้องต้องให้ได้ก่อนมันบ่ปู
เฮาแนวแก่มีหยังแน่ค่ะ
แม่น ก็มีพวกหมากหมอกหมากไม้พวก นี่ละของเฮาซื้อผ้าสองเจ็ดสามสีสองสีมานี่ละ
อื
อืมครับ
มค่ะ
เออของหวานของข้าวเฮาธรรมดานี่ละ
อืมอืม
เฮาบ่ได้ไปบนบานเอารถเอาเรือเอาหยังมานั่นเนาะ